ศบค ไฟเขียวจัดเคาท์ดาวน์ปีใหม่ ดื่มแอลกอฮอล์ได้จนถึงตีหนึ่ง พร้อมยกเลิกจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบค แถลงมติศบค ที่ประชุมมีมติปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุด หรือสีแดง จากเดิมมี ยี่สิบสาม จังหวัด ตอนนี้เหลือศูนย์ ซึ่งหมายถึงตอนนี้ไม่มีพื้นที่สีแดงแล้ว เหลือพื้นที่สีส้ม สามสิบเก้า จังหวัด พื้นที่สีเหลือง สามสิบ จังหวัด และได้เพิ่มพื้นที่นำร่องท่องเที่ยว หรือพื้นที่สีฟ้า จากเดิม เจ็ด จังหวัด เป็น แปด จังหวัด ส่วนการบริโภคสุราในช่วงเทศกาลปีใหม่นั้น สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารในช่วงเทศกาลปีใหม่ ในค่ำคืนเคาท์ดาวน์วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ต่อเนื่องได้ถึงเวลา หนึ่งนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับพื้นที่ควบคุมสามารถบริโภคสุราในร้านอาหารได้ เฉพาะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสี่ ถึง หนึ่ง มกราคม หกห้า ไม่เกิน หนึ่งนาฬิกา และเฉพาะร้านที่เปิดโล่ง อากาศถ่ายเทสะดวกเท่านั้น ทั้งนี้ให้เคร่งครัดตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคที่สาธารณสุขกำหนด หรือ โควิด Free Setting